ค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศงานแต่ง น้องพรทิพย์กับน้องอดิศักดิ์นะคะ หรือน้องปามี่กับ น้องเบียร์นะคะ ที่บ้านบอนหมู่ 5นะคะ พอดีแม่เจ้าสาวเป็นเพื่อนกับติ๊กนะคะ ติ๊กก็เลยมาเก็บบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ เจ้าบ่าวยังไม่แห่มา <laughs> ยังไม่แห่ขันหมากมา อันนี้เก็บบรรยากาศ ก็เดี๋ยวคน
ตายแล้วตายว่ายเมื่อกี้นี่ซื้อ
เยอะ นี่ค่ะ ก็แต่งผ้าขวัญ
0606 โอ้ยบ่มี
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนสวยมากวันนี้ เพื่อนเราสวยมาก นี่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  แม่เจ้าสาวนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศในงาน พาไป ชมในครัวนะคะ
เลขล่างละ15
15เลขล่างเลขบน
บ่ได้คูณบ่15
มีกับข้าวมีอะไร อันนี้น่าจะเป็นยำ อ๋อ อันนี้ข้าวหวาน ข้าวหวานทั้งนั้นเลยนะคะ ข้าวหวานทั้งนั้นนะคะ แม่ครัว โอ้ย ผู้ใดเนาะ เอารองเท้าเราไป เล่นน้ำเฉยเลย ใครเอารองเท้าเราไปเล่นน้ำเฉยเลย
360
เพื่อนคนสวย
360
บรรยากาศในครัวนะคะ บรรยากาศในครัวนะคะ ทำอะไรคะ ทำอะไร
ทำอะไรกำลังจะก้อยเนื้อค่ะ
โอ้ ยกำลังจะก้อยเนื้อนะคะ อ๋อ แม่ครัวคนเก่งนะคะ น้องไผ่น้องไผ่
ค่ะเก่งอยู่แล้วค่ะ
นี่ค่ะ บรรยากาศ กำลังจะทำส้มตำกัน
เต้นหมอลำ
นะ
เห็นอยู่น้องแต่น้องไกล
กับข้าวนะคะ มียำวุ้นเส้น ผัดผัก ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัด
161
แกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ดหมู พามาเที่ยวชมในครัวนะคะ แกงหน่อไม้ อันนี้ผ้าเนื้อ เอ้ย ผ้าหมู <laughs> เก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศ เจ้าบ่าวยังไม่มานะคะ <laughs>
แล้วไผ่พักเข้าอยู่กัน
นี่ค่ะ บรรยากาศข้างนอกนะคะ หน้าเวที บรรยากาศในงาน แต่ง เจอแต่แม่เจ้าสาวนี่แหละ คนสวยนี่แหละ <laughs> เจอแต่คนสวยนี่แหละ นะคะ
วันรับขออนุญาตกินข้าวก่อน
บรรยากาศ บรรยากาศข้างหน้างานนะคะ เดี๋ยวรอเจ้าบ่าวมาแล้วก็ เดี๋ยวจะมาถ่าย ตอนแห่ขันหมากอีกทีนะคะคลิปที่2นะคะ ซูมบรรยากาศ
เอามาอะไร
ซูมบรรยากาศ อันนี้ถ่ายน้องเราสักหน่อย น้องเราหล่อๆมากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ทุกงาน นี่ค่ะ บรรยากาศ ในงานนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวติ๊กจะ ถ่ายตอน ก็แห่ขันหมากมานะคะ นี่คลิปแรกให้ถ่ายดูบรรยากาศก่อน ที่เจ้าบ่าวจะมา <laughs> บรรยากาศภายในงาน
เอา แจกไอ้สี
นั่นเลยหาตาอุดหาตาสีอยู่เลย
ไอ้อุดบ่หายอุดบ่ไอ้อุดไปบ้านหัวย่างไปเอาโม
นี่มา
มาแล้วบอกหันมาเราได้ภาษา
ค่ะ เฮียอุ๊ดกับ เป้านะคะเป็นเพื่อนเป้าเป็นเพื่อนนะคะ แม่เจ้าสาวก็เจ้าบ่าว ก็เลยมาเก็บบรรยากาศ งาน คนสวย ค่ะ ซุ้มในงานนะคะ ซุ้มหน้างาน บรรยากาศข้างใน เดี๋ยว คลิปนี้ติ๊กจบแค่นี้ก่อนนะคะ หันหน้ามาหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะนี่คนสวย น้องกิ่งคนสวย คนสวยไม่สบายนี่ค่ะ บรรยากาศในงาน เดี๋ยว คลิปนี้ติ๊กขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวตอนแห่เจ้าบ่าวเดี๋ยวจะถ่ายอีกคลิปหนึ่ง น่าจะไม่ทันถ่ายหมอลำ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ